สองนาทีครึ่ง คิวโฆษณาของเบรกที่แล้วเมื่อไหร่จะเอ้ยไม่ใช่เบรกเบรกหน้าหน้าไม่ใช่เบรกหน้า เบรกหน้า คิวโฆษณาใช่ เดี๋ยวนั่งด้วยกันไปเลยนะสามคน
อ้าวเฮ้ย
เธอ พาดหัวข่าวสุดท้ายที่เป็น ที่เป็นอันเนี้ยตัดทิ้งนะ อ๋อ อันเนี้ยอันนี้ไม่มีนะ อันสุดท้ายอยู่ใน cue card มืออ่ะอันสุดท้ายไม่เอา ใช่อยู่บนโต๊ะด้วยเลย สองนาทีครึ่งในไข่ด้วยสองอันเลยวางไว้ก่อน อ๋อคิวโฆษณาตัวเองนะขอโทษมึงก็พูดมามาถึงแล้วก็สองนาทีครึ่ง อันนี้เหลือเท่าไหร่นาทีครึ่งนาทีครึ่งเข้าคิวนี้ครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้ใครนำเข้าไปก่อนแล้วอะนาวใช่ป่ะงั้นพูดนำเข้าอันนี้นะ คิวการ์ดใหญ่เรามีแค่พาดหัวให้นะรายละเอียดก็จากในมือนะจ๊ะ
ถ่ายกันไปเยอะขนาดนี้ได้ลงกันบ้างไหมเนี่ย
ภาพกว้างได้แต่อย่า ได้ เออภาพกว้างเข้ามาได้นะแต่ว่าพี่พุทธจะเป็นคนพูดคนแรกครับ สามสิบวิเข้าคิว
ถ่ายเก็บไปดูเล่นบ้างอะไรบ้าง
เข้ามามี teaser เพลงนี้ของเต๋าสั้นๆแล้วก็เข้าพิธีกรเนอร์ ห้าสิบ
ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง จะทำให้เธอรู้ว่าอีกนานเท่านาน แม้ว่าเธอ
ฮะ
เลือกที่จะลืมฉัน แต่ฉันไม่ลืมเธอ
ฝาแฝดเปล่า
แปดเจ็ดหก ห้า สี่ สามสอง